อีกหนึ่งไอเทมที่คนชอบจัดโต๊ะคอมจะขาดกันไม่ได้เลยครับ นั่นคือขาจับจอ เพราะว่ามันทั้งใช้งานสะดวกแล้วก็เพิ่มพื้นที่บนโต๊ะคอมนะครับ อันนี้ที่ผมแนะนำเป็นขาจับจองบไม่เกิน 500 บาทครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียมกับพลาสติกเกรดดี ขาเป็นสปริงเคลื่อนที่ smooth และฐานเขาอัปเกรดมามีความหนายึดพื้นที่ยึดจับมากขึ้นนะครับ หนีบโต๊ะได้มั่นคงแข็งแรงเลยครับ แวะดูคู่มือแล้วก็ไปติดตั้งกันเลยเริ่มด้วยการประกอบฐานยึดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวข้อต่อแรกลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ข้อต่อข้อที่ 2 ติดตั้งแผ่น plate กับด้านหลังของจอนะครับ ตัวนี้รองรับทั้ง 75 และ 100 x 100 VESA Mount นะครับ ไปติดตั้งแผ่นเพจกับขาจับจอนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดจอมันก้มหรือว่าจอมันตกเนี่ย เราสามารถใช้ 6 แฉกเนี่ยปรับระดับความหนืดของขาจับจอได้นะครับ ขาจับจอแล้วจอเราก็สามารถเคลื่อนไหวได้อิสระ หมุนซ้ายหมุนขวาก้มเงยตีแนวตั้งแนวนอนสามารถทำได้แบบอิสระเลยครับ แล้วก็สำหรับคนที่พื้นที่บนโต๊ะน้อยนะครับ พอไม่มีขาจอแล้วเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวเมาส์ได้อิสระได้พื้นที่เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ แล้วเดี๋ยวนี้ขาจับจอก็มีสเปคดีแล้วก็ราคาถูกลงด้วยนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้อัปเกรดมาถือว่าดีมากๆเลยนะครับกว่าตัวเก่า แล้วก็ราคาแค่ 500 บาท ผมมาลองเอาไปใช้เล่นเกมพวก FPS ที่ต้องการใช้จออยู่ใกล้ตามากๆ แล้วก็ต้องการ space เยอะๆสำหรับการสะบัดเมาส์นะครับ ขาจับจอเลยเป็นตัวเลือกแรกๆที่คนจะแต่งโต๊ะคอมกันนะครับ ใครสนใจก็จัดได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ขอบคุณครับ